การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 มีกลุ่มคนหลายอาชีพที่ประสบความยากลำบาก ขาดรายได้เพราะต้องหยุดทำงาน คนที่มีความสามารถแบ่งปันสิ่งที่ตัวเองสามารถแบ่งปันได้ ก็สมควรอย่างยิ่งที่จะกระทำ บ่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องใช้ที่จำเป็นตามอัตภาพ สถาบันเรียนรู้อิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่ภายใต้มูลนิธิสานสันติ แจกถุงปันสุขเพื่อกับผู้ที่ได้รับผลกระทบภายใต้โครงการเราจะก้าวผ่านวิกฤตไปด้วยกัน เพื่อแบ่งปันบรรเทาภาระของพี่น้องในยามยากลำบากเช่นนี้
ในช่วงโควิด ที่พวกเรารู้กันดีว่าหลายๆคนนะครับไม่สามารถที่จะค้าขายได้หลายๆคนนะครับลำบากนะครับวันนี้เราก็อยากจะอาสาเป็น ส่วนหนึ่งนะครับส่วนเล็กๆนะครับที่เราสามารถที่จะทำได้ตามความสามารถของพวกเรานะครับนั่นก็คือสื่อกลางโดยการจัดทำถุงปันน้ำใจอย่างเงี้ยนะครับให้กับพี่น้องของเรานะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรา สำนึกอยู่ตลอดเวลานะครับว่าสถานที่แห่งนี้นั้นเป็นสถานที่ที่ได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องมุสลิมทั่วประเทศในการที่จะทำให้สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ยังประโยชน์ให้กับบรรดาหมู่มวลมุสลิมมากที่สุดเท่าที่จะทำได้และวันนี้เนี่ยเราก็ได้ทำนะครับเราก็ได้ทำให้พี่น้องทุกท่านได้เห็นแล้วว่าในวันนี้นั้นสถานที่แห่งนี้ถึงแม้ว่าวันนี้ไม่สามารถที่จะทำการเรียนการสอนได้แต่สถานที่แห่งนี้ก็จะเป็นสถานที่ที่สะสมนะครับความดีให้กับพี่น้องได้อยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็อยากจะขอนะครับให้กำลังใจกับพี่น้องนะครับที่กำลังได้รับความยากลำบากในขณะนี้นั้นนะครับว่าเราอย่าทิ้งความมอบหมายการมอบหมายที่เราจะต้องมีต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราอย่าทิ้งอิบาดัตเราอย่าทิ้งการขอดุอาจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับความตักวายำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นที่จะทำให้เรานั้นพบกับทางออกนะครับ
นอกจากพี่น้องมุสลิมในพื้นที่แล้วทางสถาบันก็ได้แบ่งปันน้ำใจเพื่อเหลือไปยังพี่น้องต่างศาสนิกที่รับความลำบากในบริเวณพื้นที่ใกล้เคียงของสถาบัน
วันนี้เนี่ยความลำบากที่มันมาถึงไม่ใช่เฉพาะมุสลิมนะครับทางสถาบันเรียนรู้อิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะครับเราจึงแบ่งออกมาส่วนหนึ่งประมาณ 30-40 ถุงนะครับในถุงปันสุขตรงนี้เนี่ยนะครับให้กับบรรดาพี่น้องนะครับเพื่อนต่างศาสนิกของเรานะครับที่อยู่รอบๆของสถาบันเรียนรู้อิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่เพื่อที่จะ ก้าวผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับวันนี้เนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่มันจะแสดงออกถึงความเป็นมุสลิมที่สมบูรณ์ที่สุด การแสดงออกที่จะทำให้ คนอื่นได้เห็นถึงความสวยงามของอิสลามก็คือช่วงเวลาอย่างนี้แหละครับ
การแบ่งปันได้สะท้อนถึงความรู้สึกของตัวแทนชุมชนและผู้ที่ได้รับผลกระทบ
ตัวแทนของชุมชนมุสลิมหลังศาลนะครับ ผมก็ดีใจที่ผมก็เป็นคนหนึ่งในทำงานศาสนาของสถาบันเรียนรู้อิสลาม จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เอา ถุงปันสุขไปให้ทางหลังศาลเพราะทางหลังศาลตอนนี้เดือดร้อนมากคือในภาวะของเดี๋ยวนี้คือโควิดระบาดทุกคนก็การงาน บางคนก็ตกงานบางคนก็ค้าขายไปได้เลย เนี่ยผมก็จะเอา ถุงปันสุขเนี่ยไปแจกให้เปิ้ล ก็คือเปิ้ลจะได้มีความสุข ได้เจอได้ของกิน จะได้บรรเทาทุกข์เปิ้ลตัว
ข้าเจ้า เป็นตัวแทนของชุมชนซอย9นะเจ้า ที่สถาบันเรียนรู้อิสลามจังหวัดเชียงใหม่เพื่อมาแจกของให้ข้าเจ้านะเจ้าข้าเจ้ามีความรู้สึกว่าดีใจขนาดเจ้าเพราะช่วงนี้ข้าเจ้ารู้สึกว่าข้าเจ้าขายของมาดีเลยนะเจ้า ก็ขายของก็บ่ได้กำไรเนาะขายก็ทุนก็บ่ได้บางเตื้อนะเจ้า ทางสถาบันเพื่อเอาของมาแจกรู้สึกว่าประหยัดสตางค์ขึ้นมาเนาะเฮาก็ อย่างเช่นน้ำมันเนี่ยเนาะเฮาก็บ่ได้ซื้อละ ปลากระป๋องแกขอบคุณนักๆนะเจ้าขอบคุณทุกๆฝ่ายนะเจ้าตามผู้ฮื้อแล้วก็ผู้เอามาฮื้อเฮานะเจ้า ข้าเจ้าของฮื้อ อัลเลาะห์ได้เพิ่มพูนและสกีนะเจ้าฮื้อพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะแล้วก็อัลเลาะห์ปกป้อง บอกฮื้อเป็นโควิดไปด้วยกันนะเจ้า
ก็ยังไงแล้วเนี่ยนะครับก็อยากจะขอจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับทรงตอบแทนให้กับพี่น้องทุกท่านนะครับที่บริจาคให้กับทางสถาบันเรียนรู้อิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่ในมูลนิธิสานสันติที่ทำให้เรานั้นนะครับได้มีโอกาสนะครับสร้างประโยชน์หรือว่าทำประโยชน์ให้กับพี่น้องมนุษยชาตินะครับท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้กล่าวไว้ว่าไครุนนาสมันยังฟาอุลินนาสนะครับคนที่ดีที่สุดคือคนที่ยังประโยชน์ให้กับคนอื่นมากที่สุด
الإسلام على خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة.